ท่านผู้กล้า เมื่อกี้ท่านดูไม่เป็นตัวเองเลยนะ แล้วฉันในเวลาปกติเป็นยังไงงั้นเหรอ ก็เหมือนคนที่กลัวจะตาย แต่ก็ยังคิดที่จะหาเงิน แม้แต่ชีวิตตัวเองก็พร้อมเอาเข้าไปแลกเป็นค่าตอบแทน ท่าทางเหมือนคนที่ยอมแลกเงินมากกว่าชีวิตซะอีก แต่จริงๆ ถ้าใช้ดวงตาของฉัน แลกกับความสงบสุขระหว่างเผ่ามนุษย์กบ และชาวบ้านในหมู่บ้านหนองบึงได้แล้วก็ มันก็คงคุ้มค่าแล้วล่ะ เอมม่า มีแค่เธอเท่านั้นแหละที่ฉันจะไม่มีวันเอาไปทำการค้าขายเด็ดขาด ท่านผู้กล้า เธอนี่ชักจะโง่เกินไปแล้วนะ ถึงจะมีคนซื้อ เธอก็ขายได้ไม่กี่เหรียญทองหรอกน่า หา ท่านผู้กล้า นี่ท่านพูดเกินไปแล้วนะ ฉันไม่ได้โง่สักหน่อย แน่นอนว่าอีกหนึ่งเหตุผลที่ไม่สามารถเจรจากับพวกมันได้ก็คือ หัวหน้าของพวกมันไม่เคยมีความตั้งใจจะให้ฉันไปพบตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าหัวหน้าของพวกมันไม่ได้มองว่าเราเป็นภัย หลังจากที่เราชี้แจงไปแล้ว มันก็คงไม่เลือกที่จะโจมตีเราตั้งแต่แรก ตอนนี้เราต้องรีบเอาศพของพวกมันไปทิ้งในหนองน้ำและลบร่องรอยทั้งหมดซะก่อน เอ๊ะ ทิ้งศพงั้นเหรอ ใช่แล้ว เราไม่สามารถปล่อยให้เผ่ามนุษย์กบคนอื่นมาพบศพของพวกมันได้ ไม่อย่างนั้นอย่าว่าแต่การเจรจาเลย พวกเราคงไม่มีทางออกจากหนองน้ำแห่งนี้ไปได้ อ๋อ ลืมไป เธอเป็นเจ้าหญิงแห่งศาสนจักรนี่นะ งานแบบนี้อาจจะหนักเกินไปสำหรับเธอก็ได้ ถ้าอย่างนั้นให้ฉันจัดการเองเถอะ ศาสนาแห่งคุณธรรมต่อต้านการสังหารหมู่ แต่ว่าท่านผู้กล้าเพิ่งทำไปเพื่อปกป้องฉัน ดังนั้นมันคงไม่ขัดต่อหลักศาสนาแห่งคุณธรรมหรอก และถ้าวันหนึ่งท่านผู้กล้าขัดต่อศาสนาแห่งคุณธรรมจริงๆ ฉันก็จะยอมร่วมรับผลชะตากรรมกับท่านผู้กล้าเองค่ะ เพราะฉันคือเจ้าหญิงแห่งศาสนาแห่งคุณธรรมของผู้กล้าแต่เพียงผู้เดียวยังไงล่ะ เฮ้อ เธอนี่มันโง่จริงๆ รีบเร่งมือเร็วเข้า ถ้ามีพวกของพวกมันมาเห็นเข้าเราจะซวยเอา เจ้าพวกมนุษย์ อย่าคิดนะว่าฆ่าฉันแล้วเรื่องมันจะจบ ยังไงซะผู้หญิงคนนั้นก็ไม่มีทางรอดหรอก <laughs> อะไรนะ ยังจำได้ไหมว่าเธอบอกป้องกันโจมตีของฉันแทนนายนะ ลิ้นของฉันนะมันมีพิษนะเออ <laughs> บ้าน่ะเกาะสรพิษแดงแข็งแกร่งจนแม้แต่ดาบยังเจาะได้ยาก ลิ้นของแกมันจะไปทำอะไรได้ฟะ แต่ต่อให้จะโดนพิษไปก็เถอะ แต่ฉันก็เตรียมยาถอนพิษไว้แล้วล่ะเฟ้ย <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็รีบรีบฆ่าฉันได้แล้ว วิญญาณแห่งแผ่นดินเอ๋ย ขอจงพักผ่อนอย่างสงบเถอะนะ ท่านผู้กล้า นี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่นะ ท่านทำแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันเป็นองค์หญิงผู้ชี้นำทางของท่านนะ แย่ละสิ ดูเหมือนลิ้นของมันไม่มีทางทะลุชุดเกราะได้นี่นะ แต่ทำไมกัน ท่านผู้กล้า นี่ท่านเป็นอะไรกันแน่ เอ๊ะ ทำไมไหล่ของฉันถึงเป็นรอยช้ำสีฟ้าได้ล่ะ เกิดไปโดนอะไรเข้าหรือเปล่านะ เพราะว่าเธอโดนพิษของพวกมนุษย์กบเข้าแล้วยังไงล่ะ หา เร็วเข้ารีบดื่มยาถอนพิษซะ เป็นยังไงบ้างเอมม่า รู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า รู้สึกเหมือนไม่สบายลิ้นแบบสุดๆเลย ทั้งปากมีแต่กลิ่นของกระดาษหนังวัว แล้วก็เหมือนจะมีกลิ่นขี้มูกติดมานิดหน่อยด้วย เฮ้อโชคดีนะเนี่ยที่เราถอนได้ทัน 15 นาทีต่อมา บริเวณสีฟ้าลดลงไปมากเลยนะ ดูเหมือนยาถอนพิษจะได้ผลแล้วล่ะ แค่พิษกบแค่นี้นะเล็กน้อยน่า ต่อให้ไม่มียาถอนพิษ ยังไงฉันก็ยังมีเวทรักษานะ เพื่อความปลอดภัยคราวหน้าควรจะใช้เวทรักษาก่อนดีไหมนะ ท่านผู้กล้าเนี่ยขี้ระแวงมากเกินไปจริงๆ หน้าเมืองหลวงแห่งอาณาจักรอ่าวโลหะ ชาวจอมเวทพิทักษ์ประจำราชสำนัก นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ท่านชาวทำตามคำสั่งของท่าน ซื้อแร่บริสุทธิ์จากนักลอบในจักรวรรดิทองคำในราคาที่สูง แต่ระหว่างทางกลับมา กลับโดนดักซุ่มโจมตีโดยพวกมนุษย์กบทำให้ติดพิษของกบพิษสีน้ำเงินเข้า ไอ้พวกไร้ค่าเอ้ย ทำไมจอมเวทคนสำคัญของฉัน ถึงรับมือกับพวกกบกระจอกไม่ได้ล่ะฟะ นั่นก็เพราะว่า พิษของกบสีน้ำเงินที่เรียกกันว่าน้ำตาน้ำเงินเยือกแข็ง ในตอนนี้ทำได้แค่ควบคุมด้วยยาเท่านั้น ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ และถ้าผู้ที่ติดพิษใช้เวทมนต์ด้วยแล้วก็จะยิ่งเร่งการแพร่กระจายของพิษและก็เสียชีวิตได้เร็วยิ่งขึ้น และท่านชาวเพื่อปกป้องแร่บริสุทธิ์ของท่านไม่ให้ถูกชิงไป จึงยังคงใช้เวทมนต์แม้ว่าตัวเขาจะโดนพิษ ถ้าอย่างนั้นฉันควรจะให้รางวัลเขาอย่างงามเลยหรือเปล่าเนี่ย ชาว คุณนายชาว ชาวเป็นข้ารับใช้ที่ซื่อสัตย์มาก เขาไม่สมควรตายอย่างน่าเวทนาแบบนี้ ท่าน นี่ท่านกำลังทำอะไรนะ่ะ พ่อแม่และพี่น้องของชาวยังมีชีวิตอยู่ตามกฎหมายของอาณาจักร คุณจะไม่ได้รับทรัพย์สินของเขาแม้แต่แดงเดียว แต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องของเขาเกิดเสียชีวิตอย่างกระทันหันขึ้นมาแล้วก็ ทรัพย์สินทั้งหมดก็จะกลายมาเป็นของคุณนะ คุณผู้หญิงได้โปรดวางใจเถอะ ข้าจะดูแลคุณอย่างดีแทนเขาเอง ฝ่าบาทเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วย นี่ท่านอยากจะให้ข้าทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ไปสิ ไปนั่งอยู่ข้างร่างสามีที่คุณรัก มองดูใบหน้าของเขา แล้วก็จง ชูสะโพกของคุณขึ้นมาซะ เอมม่าตรวจสอบให้ละเอียด อย่าปล่อยอะไรทิ้งไว้ล่ะ ได้ค่ะท่านผู้กล้า เอมม่าเป็นอะไรไปนะ ไม่รู้ทำไมร่างกายถึงรู้สึกหนาวเหลือเกิน